Hey yo what's up สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแฮมตุงครับผมสายนี้เนี่ยเรามาอยู่กับ Minecraft Pixelmon Sloth อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งใน part นี้เนี่ยจะเป็น EP ที่ 3สำหรับเซิร์ฟเวอร์ Pixelmon Sloth แล้วครับผม ซึ่งก่อนอื่นเลยเนี่ยในวันนี้เนี่ยผมจะมาพาท่านผู้ชมเนี่ยไปแนะนำ2ระบบใหม่ครับ ก่อนที่ผมจะไปสุ่มกาชาหาโปเกมอนในตำนานกันครับผม ซึ่ง 2 ระบบนี้เนี่ยจะมี 2 ระบบที่มีชื่อว่าระบบยึดเสาโปเกมอนโกแล้วก็ระบบของ Ranking ฮะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยระบบเรามาอยู่ที่กับระบบยึดเสาโปเกมอนโกครับ ซึ่งถ้าเราสังเกตเนี่ยมันจะอยู่ด้านหลังผมเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะมีเสาของฟิสเซอร์อยู่ครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น 3 ทีมอย่าง Fire Freezer Thunder ครับซึ่งระบบนี้เนี่ยให้เราสามารถทำการไปเลือกทีมได้โดยการกด warp ไปที่โซนเลือกทีมครับ แต่สำหรับใครที่อยากจะ warp ไปที่ spawn เนี่ยมันก็จะอยู่ด้านหน้า spawn เหมือนกันครับ โอเคครับ มันจะมี 3 ทีมให้เราเลือกอย่าง Fire Freezer Thunder ครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราเลือกมาสักทีมหนึ่งแล้วเนี่ยแล้วเราไปสู้กับจุดยึดโปเกมอนเนี่ย ถ้าเราสามารถชนะมาได้และทิ้งโปเกมอนไว้ที่เสา1ตัว และถ้าหากว่าตลอด 1 ชั่วโมงเนี่ยไม่มีใครมาตีเราหรือสามารถยึดเราได้สำเร็จเนี่ยไอเทมจะเข้าไปในตัวคนยึดทันที ซึ่งสีที่ผมได้ทำการเลือกไปเนี่ยก็เป็นสีฟ้าของฟิสเซอร์ครับ ซึ่งบอกเลยว่าถูกใจเอามากๆ ส่วนระบบต่อไปที่ผมจะพามารู้จักเนี่ยมันก็คือระบบ ranking ครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าระบบ ranking คืออะไร ระบบ ranking ก็คือระบบที่เราได้ทำการ PVP กับคนในเซิร์ฟ โดยระบบ rank เนี่ยจะเปิดทุกวัน 1 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครับ โดยรายละเอียดเนี่ยเราสามารถทำการกด E กดวาร์ปโลกตามด้วยการกด ranking ขึ้นมาได้ครับ ซึ่งมันจะมีประวัติหรือว่า top หรือว่ารางวัลที่เราได้ทั้งหมดฮะ แน่นอนว่าคอนเทนต์หลักในวันนี้เนี่ยก็คือผมจะทำการไปสุ่มกาชาโปเกมอนครับ เพื่อมาทำการสู้กับคนในระบบ ranking ฮะ มาดูกันซิว่าผมจะสามารถเอาชนะได้หรือเปล่าครับผม โอเคครับ เพื่อที่จะไม่พูดพร่ำทำเพลง เดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มกาชากันเลย ตอนนี้มันก็ได้เวลาอันสมควรแล้วครับผมสำหรับการเปิดกาชาของเซิร์ฟเวอร์ Pixelmon Sloth ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าดวงผมเนี่ยจะดีมากขนาดไหนครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยผมมีกาชามากถึง 64 อีกกับอีก 64 ชิ้นกับอีก 4 เซตเลยทีเดียวเชียวครับ โอ้ ซึ่งผมก็มีกาชาของดาร์กไรปิกาจู คามาโดทันจิโร่คี แล้วก็มาชาโดครับผมเงาเอางงกันดีว่าผมมีกาชาคามาโดทันจิโร่ได้ไง ซึ่งบอกเลยครับว่ากาชาแต่ละดอกที่ตอนนี้แอดเขาให้ผมมาเนี่ย บอกเลยครับว่าคนอื่นเนี่ยยังไม่ได้สุ่มครับ ซึ่งผมเนี่ยก็เป็นคนแรกของการสุ่มกาชาครั้งนี้เลยครับผมนี่บอกเลยฮะ ซึ่งเวลานี้เนี่ยก็เหมือนจะเป็นเวลาของการ กด rank ด้วยครับ เดี๋ยวเรารีบสุ่มแล้วก็รีบไปตบคนใน rank กันเลยดีกว่าครับผมเราเริ่มมาง่ายๆก่อนเลยสำหรับ กาชาปิกาจูแล้วกันครับที่อยู่ตรงนี้ อุ้ยเดี๋ยวเราไม่เอาผมแยกเป็น2เซตก่อนดีกว่าครับ อย่างละ3 2ไปฮะปึ๊บปึ๊บ โอเค ตอนนี้เราแยกมาเป็น2เซตแล้วครับผม โอเค เดี๋ยวเริ่มจากการเปิดกาชาปิกาจูก่อนเลยครับ ก่อนอื่นขอลองดูก่อนเลยฮะ มีโอกาสออกปิกาจู 10% ครับ แล้วก็เกลืออีก 95% โอเค เดี๋ยวกดไปเลยครับ ไม่เสียเวลาสักเท่าไหร่ คลิกปุ๊บ อุ้ย อุ้ย เสียงหมุนอย่างนี้ ผมว่านี่ โอเค ตัวแรกที่ออกมาเนี่ย คุณได้รับเกลือ 1 EA ครับ นี่มันก็ขึ้นมาทางซ้ายมือตรงช่องแชทครับผม โอเคครับ เราก็จะรู้ระบบคร่าวๆแล้วครับสำหรับปิกาจูตัวนี้เนี่ย เป็นปิกาจูฟอร์มพิเศษที่บอกเลยครับว่าโคตรจะ rare งั้นก็เปิดต่อเลยแล้วกันครับผม แบบไม่มีอิงปิงปิงปึ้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 งโอเค เกลืออีก1 E ครับ อุ้ย อันนี้ดูมีแววฮะ ปึ๊บปึ๊บโอเค เกลืออีก1 EA ครับ เว้ย แล้วก็มีคนบอกฮะ ระบบกาชามาเร็วกว่าใครเพื่อนเลย โอเค ช่างมาลั่น เกลือละ6 EA ไปต่อเรื่อยๆฮะ ซึ่งเหมือนแต่ละครั้งที่ผมสุ่มเนี่ย เราจะได้รับ Dark Spell มาด้วยไม่ใช่ Dark บอกไปว่าผมสามารถสุ่มได้แค่คนเดียวครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็ได้แค่มองผมสุ่ม บอกเลยโคตรแอคอะ เป้งเป้งผมว่ารู้สึกว่าเสียงในการสุ่มเนี่ยค่อนข้างดังนะ เดี๋ยวผมไปปิดเสียงก่อน และตอนนี้ได้รับปิกาจูมาแล้วครับผม โอ้โห ผมได้รับปิกาจูมาแล้วครับผม นี่ สุ่มไปทั้งหมด 24 ครั้ง ในที่สุดผมก็ได้รับปิกาจูมาแล้วฮะ นี่ ผมได้รับ นี่ปิกาจูฟอร์ม ขอแทนปิกาจูของผมเลยฮะ โอเค สวยงามครับผม ไหนไหนไหนขอโชว์ปิกาจูเลย เทเด โอ้ กูจับเลยฮะ นี่ปิกาจูฟอร์มใหม่ มันให้อารมณ์เหมือนแบบจิราชิเลยอะ โอ้ กูดกูดเลย แล้วก็นี่ทักทายด้วย บนหัวของมันน่าจะเป็นเบลเซบับปะเด็กพันนรกสังลุย กาชาต่อไปเนี่ย เรามาที่กาชาของตัวอะไรดีฮะ ตัวอะไรดีฮะ คามาโดะทันจิโร่แล้วกันครับ เดี๋ยวเรามาดูของคามาโดะทันจิโร่กันว่า rate มันอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ โอ้จะมีอัตราออกอยู่ที่ 5% ครับสำหรับคามาโดะทันจิโร่ แล้วก็เกลืออีก ฮะ 99% ฮะ 99 เลยเหรอ แล้วผมว่าที่ไหนอะครับ กดไปเลยครับสำหรับคามาโดะทันจิโร่ เราลุยกันเลย ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้น่าจะเป็นยูนิฟอร์มหรือไม่ก็ชุดครับ ซึ่งบอกเลยครับว่านี้กดยาวแน่นอนครับ บอกเลย rate drop มันน้อยมากฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ และตอนนี้กาชาทันจิโร่ผมก็เหลือ2อันสุดท้ายแล้วฮะมาตอนนี้เหลือ1อันแล้ว มาไหมครับสำหรับคามาโดทันจิโร่ปึ๊บปึ๊บเป้งโอเคเกลือไปแล้วครับผมมาปิดท้ายกันสำหรับคามาโดทันจิโร่ครับ เอาวันนี้เอาจากผมจะเอาวันนี้คลิกซัวแล้วก็ไป โอ้โหเชียโอ้ยน้ำตาล้วนเลยโอ้โอ้โอ้ fuck โอเคครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาโซนต่อไปเลยดีกว่าเป็นโซนของสุ่มกาชาของมาชาโดครับซึ่งแอดมินก็ได้บอกผมไว้ว่าสำหรับมาชาโดเนี่ยในเซิร์ฟนี้ยังไม่มีใครมีมาชาโดเลยโอ้ซึ่งบอกเลยครับว่าถ้าผมได้ไปเนี่ยจ้าบแน่นอนครับบอกเลยเอาไปอวดเขาได้ <laughs> โอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงกดสุ่มกันเลยดีกว่าครับผม rate drop อยู่ที่ 1% ครับซึ่งผมมีกาชาทั้งหมด64อันโอเคไม่เป็นไร ไปต่อฮะ ลุยต่อยาวๆครับสำหรับ เรียกว่าอะไรวะกาชาของหนูน้อยมาชาโดครับมาชาโดเหมือนจะเป็นโปเกมอนธาตุมืดธาตุต่อสู้ปะธาตุผีธาตุต่อสู้มืดต่อสู้สักอย่างหนึ่งอะ โอเคเราสุ่มต่อฮะ โอ้อันนี้ยกมหาสมุทรมาให้ผมสุ่มเลยปะเนี่ยเค็มปีฮะ โอ้ fuck คือตอนนี้ผมเริ่มไปคิดแล้วว่าผมจะสู้คนใน rank ไหวไหมถ้าเป็นแบบเนี้ย แปลกๆโอเค ยังเค็มอยู่ดีฮะ แล้วก็อันสุดท้ายสำหรับเซตแรกมาแล้วแล้วก็เกลืออยู่ดีครับ ชัดเจนฮะ
<laughs> Yeah, boy.
มาทั้งมหาสมุทรจริงๆครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาที่อันต่อไปเลยเป็นของดาร์กไรครับที่แบบดาร์กไรฟอร์มโคตรเท่ครับเป็นฟอร์มตัวสีม่วงฮะซึ่ง rate ดาร์กไรเนี่ยจะก็อยู่ที่ 1% เหมือนกันครับผม ก่อนอื่นเลยนะผมขออนุญาตหนีน้องคนนี้ก่อนนะ ทับ spawn แล้วก็ใช้วิชา คามุยนี่หนีออกมาครับก่อนอื่นเลย ขอออกมา reset ดวงด้วยแล้วก็หนีน้องเขาด้วยนะฮะ โอเคครับมันบางทีมันก็ถึงเวลาแก้มือของผมละ แต่เขายังอยู่เหรอวะ ไม่เป็นไรช่างมาล้านเดี๋ยวเรากดต่อสำหรับของดาร์กไรไปเลยฮะซึ่งตอนนี้ก็เหมือนจะเกลือไปแล้วได้7 orb มากว่า80ลูกครับผมโอ้แล้วอยู่ดีๆทำไมน้องเขามาอีกแล้วเนี่ยเอ้ยผมสามารถแลกเป็นกุญแจได้ครับเดี๋ยวไปแลกทีเดียวเดี๋ยวเราเปิดของดาร์กไรต่อครับผมไป ลุยครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเปร่งเปร่งเปร่งไว้โอเคเกลือโอเคครับ ถ้าน้องเขามามุงอย่างเงี้ยตอนแรกผมก็บอกน้องเขาไปแล้วฮะว่ารบกวนอย่าเพิ่งมุงนะน้องเขาบอกอยากสุ่มกันก็เอาไปให้ดอกนึง โอเคเดี๋ยวให้น้องเขาสุ่มไปฮะดูว่าน้องเขาจะได้หรือเปล่าครับผม เอ้ย อันนี้สุ่มไปแล้วเหรอวะ เอ้า น้องเขาซูมไปแบบงงๆครับเอาเป็นว่าช่างมาล่าเดี๋ยวเราซูมต่อกันเลยดีกว่าครับเป็นการซูมของเราต่อครับผมเฮ้ยกระดาษโอ้ fuck โอ้ ไม่โอเคเอาใหม่ครับซูมต่อครับผม เฮ้ย โอเคเฮ้ยอันนี้ดูมีหวังโอ้โหนิดเดียว อุ้ย เอ้ยเอ้ย อะไรน้องเขาบอกว่ามีอะไรให้ โอเคไม่เป็นไรเราซูมต่อครับผมปั๊บ ปั๊บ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 โอ้ยโอ้ยกระดาษโอ้โหนักไรโอ้ยทำไมเฉียดมากครับผม ตอนเลท 1% ไปต่อครับผมไปทีๆแล้ว ฝัก ฝักโอเคเราลุยต่อฮะ ปึ๊บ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 เป้ง โอเค ไปต่อครับผมลุยยาวๆเฮ้ย นะ คืออันนี้ GM เหลี่ยมผมปะครับเอ้ย ได้แล้วครับผมอ๋อ คือผมทักไม่ได้เลยไงคือทักปุ๊บ GM เขาแจกให้ผมปั๊บ โอ้ฝาก นี่ได้รักได้มาแล้วครับผมโอ้ย GM ผมเกือบจะ หนี GM ออกจากเซิร์ฟนี้ไปแล้วไหมนี่แหละบอกแล้วครับว่า GM ก็ยังรักผมอยู่ฮะนี่โคตรเท่ นี่ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ดักไลเปก้าร่าง2เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม แล้วก็ทำไปอยู่ดีๆก็มามุงกันเนี่ยโอเคช่างมันแล้วกันเรากลับมาที่คามาโดะทันจิโร่ครับ ไป เดี๋ยวขออนุญาตเข้าสู่โหมดปานวาลีเลยฮะ เกลือ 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 เกลือหุยอันนี้เฉียวมากโอ้โห แล้วก็เอายังไงครับอันนี้ได้เล่นละได้เล่นละ GM ได้เล่นผมละเกลือ อันนี้คีผมว่าผมโดน GM เล่นเกลือ เฮ้ยอันนี้ GM ไม่รักผมละ GM ไม่อยากให้ผมระบำดาบ คังกุระแดนไงไม่อยากให้ผมชงเชงชงเชงไง แล้วก็ยังไงครับอันนี้แล้วก็เกลือ ฝัก โอเค อันนี้ GM เริ่มเล่นผมจริงแล้วหรือเปล่าครับเนี่ยอันนี้โอเคโอ้ ถ้าคุณได้รับคามาโดะทันจิโร่1 EF Yes sir โอ้ ในที่สุดผมก็ได้Orange Petal มาแล้วครับ ซึ่งผมสามารถเอามาแลกกับชุดคามาโดะทันจิโร่ได้ครบเซตฮะอุ้ยชื่นใจชื่นใจ
A few minutes later.
ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเว้ยแปลกๆละ เอ้ยดาบมันไม่เปลี่ยนทำไมครับเนี่ยอ๋อกดตัวพีอะโอเค นี่มาแล้วครับผมอุ้ยปานวาลีโอ้ยเท่ไปไหนแล้วมีมังกรด้วยโอ้ยเท่อุ้ยเท่จริงอันนี้โอ้โห โอเค ถือว่าตอนนี้คุ้มค่าที่เราเกลือไปฮะ โอเคเราก็ไปสุ่มมาชาโดต่อกันเลยดีกว่า เกมไวสักนิดนึงสำหรับ part นี้ฮะ เราเสียเวลาไปเยอะมาก ไปต่อเลยครับ ตอนนี้ผมมีกำลังใจในการสุ่มมากๆครับผม ปึ๊บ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 เกลือ ตอนนี้ผมเริ่มไปสนแล้วครับว่าเกลือหรืออะไร เพราะตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยโคตรเท่โคตรฟู แล้วก็เกลือ อันนี้ว่าไงครับเนี่ย อันนี้ว่าไง เกลือ เน็ต rate 1%เนี่ยก็แทบจะเป็น 100% สำหรับผมครับ โอ้ย อันนี้ดูมีรุ้นเฮ้ย โอเค <sighs> ในที่สุดครับผม ผมก็ได้มาชาโดมาแล้วครับผม Yes sir โอเค สุดยอดฮะ เอามาชาโดมาแทนเลยครับ ตอนนี้ผมก็ได้กาชาของมาชาโดมาแล้ว ได้กาชาของดาร์กไรมาแล้ว แล้วก็ได้กาชาของปิกาจูมาแล้วครับ อีกครั้งในตอนนี้เนี่ย ฟอร์มผมยังได้ฟอร์มของ นี่ เทไปไหน โอเคครับผมแล้วต่อขั้นตอนต่อไปเนี่ย เดี๋ยวผมขออนุญาตไปนอกรอบไปฟาร์มเลเวลให้แก่โปเกมอนของผมแป๊บหนึ่งครับแน่นอนว่าเป็นการเอา rare candy ยัดครับ เดี๋ยวก็เจอกันอีกทีที่ระบบ rank ครับ ไปกัน ไป โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยโปเกมอนของผมก็เวล100เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อีกครั้งในตอนนี้เนี่ยผมก็ยังได้ทำการเรียน skill จากคุณลุงมูฟรีเรนเนอร์แล้ว ต่อมาเนี่ยก็คงหลุดไม่พ้นจาก join rank ครับผม ตอนนี้เนี่ยมาถึงเวลาของผมในการลง rank แล้วฮะ ดังนั้นเนี่ยเรากดลุยกันเลยดีกว่าครับห้ามใช้โปเกมอนในตำนานเกิน1ตัวใน1ปาร์ตี้ เมื่อสามารถเอาไปได้แค่เลือกระหว่างดาร์กไลมาโชโลและมิวทูครับผมงั้นผมอะ ตัดสินใจว่าเดี๋ยวผมใช้เป็นมาชาโดลงไปเปิดก่อนละกัน ส่วนดาร์กไลเนี่ยเดี๋ยวผมเอาไปใช้กับนี่ตรงเสานี้เอาครับ ยึดเป็นสีฟ้าของเรา ก็ไปที่ join rank ทันทีฮะ กด rank ไปเลย แล้วก็โอ้โห ตัวแรกเป็นชาลิซาเลยฮะ ทำไมก็เปิดมาตัวแรกก็รู้สึกลำบากแล้วครับผมในตอนนี้เนี่ยเป็นการ battle ระหว่างผมกับใครเนี่ย อันเนี้ย โอ้ยไม่เห็นชื่อคน battle ด้วยฮะช่างมันแล้วกัน แล้วเปิดก่อนด้วยฟิส เขาเปิดกลับมาด้วย Earthquake ครับ ซึ่งก็ไม่ค่อยเข้าสักเท่าไหร่ ถือว่ายังโอเคอยู่ครับ เราโจมตีท่าพลังจิตไปต่อครับผม ปึ๊บ มาฮะ ตอนนี้เขาตีผมวืดมาใช้ Earthquake เอ้ยไม่วืดนะ ใช้ Earthquake ก็โดนนะ เจ็บด้วย โอเค ถือว่าเราสามารถแลกเปลี่ยน damage ได้อย่างสูสีอยู่ฮะ สำหรับลิซาดอนฝั่งนู้นแล้วก็ไอเล่นได้ของฝั่งเราใครสรรหาตั้งชื่อวะเนี่ย โอเค แล้วก็เหมือนว่าเล่นได้ของฝั่งเราจะพลาดท่าไปก่อนครับ เราใช้เป็นกิราดอนที่เป็นธาตุน้ำไปใส่ต่อฮะ โอเค ซึ่งก็ไม่มีอะไรมากครับ นอกจากเอาชนะด้วยท่า Waterfall ไปเลยครับผม อุ้ยนี่ฮะผมเห็นหางของกิราดอนนะครับ Waterfall ไปเลย โอเค Waterfall not very effect ฮะ เราเปลี่ยนเป็นท่า ใบกัดไปเลย กัดตูดมัน ปุ๊บโอเค กัดไปแล้วครับโอเคเราสามารถยังกัดได้อยู่ครับเรา Dragon Dance เพื่อเพิ่ม buff damage และเพิ่ม buff speed ของเราขึ้นมาจากนั้นก็จัดการ Dragon Dance ไปอีกรอบหนึ่งฮะ ไม่ Dragon Dance ดิเรากัดไปได้ไหมกัดทันไหมกัดไปโอเค ถือว่าเข้าอยู่ครับ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามดันแรงกว่าเราซะงั้นแล้วก็พ่ายแพ้ไปฮะงั้นตัวต่อไปเราจัดเป็นปิกาจูออกไปใส่หน้าแม่งเลยแล้วกัน ใช้เป็นปิกาจูเราใช้เป็น Thunderbolt ครับ ไฟฟ้าแสนโบไปเลย ปุ๊บโอเค ทีเดียวตายฮะ ไม่เป็นไร ยังเหลือลูคาริโอกับมาชาโดของเราอยู่ครับ ใช้เป็น Close Combat ครับผม เอ้ย ไม่จะแรงอะไรขนาดนั้นวะ ตอนนี้ผมว่าผมเริ่มได้กลิ่นคนแพ้แล้วครับ ซึ่งกลิ่นคนแพ้เนี่ย หันมามองที่ผมแล้วกัน โอเค เอ้ยแล้วเหมือนตอนนี้ bug หรือเปล่าครับ ถ้า bug นี่การแข่งขันนี้ก็โมฆะนะ ถ้าสมมติเกม bug การแข่งขันโมฆะนะ ขออนุญาต end battle ออกเลยแล้วกัน โอเค โอ้ยการต่อสู้ด้วยผลเสมอครับ โอเค ถือว่าเราเสมออยู่ฮะ โอเค ค่อนข้างโชคดีไปที่เราไม่ถือว่าแพ้ครับ โอเค part นี้ครับ เอาเป็นว่า part นี้เนี่ยโคตรจะเหนื่อยเลยครับ ผมได้ทำการไปเปิดกาชามา แล้วก็ได้ลองสู้ดู และผลก็ออกเป็นเสมอ โอเคครับ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ย ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วย ที่สำคัญเนี่ย อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วย ซึ่งในวันนี้เนี่ย บอกเลยผมต้องขอตัวไปพากย์เสียงก่อนละ ไม่พากย์เสียงดี ขออนุญาตไปกินมะนาวก่อนเลย โอเค เจอคลิปหน้าลั่นคลิปนี้เนี่ย ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย เรามีเทพ3ตัวแล้ว ลืมก็เหมือนเคยครับว่าต้องขอฝากระบบใหม่2ระบบอย่างระบบ rank แล้วก็ระบบของ ยึดเสาของโปเกมอนโกด้วยครับ โอเคครับ โอเค ตามนั้นเลย บ๊ายบายครับ see you.